สมมติว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเรื่องการตลาดก็ตาม
อะฮะ ครับ
ก่อนที่จะไปถึงพวก 4P 4E อะไรพวกนี้ครับ อาจจะต้องมาวางเป้าของเราให้ชัดก่อน
อือฮึ อื
ครับ
มอืมๆ
อย่าง สมมติว่าเรามีเป้าอยากจะทำการตลาดแล้วทำไปเพื่ออะไร
อืม
ก็คืออย่างนี้ครับอย่าง SME คนที่ฟังอยู่เนาะก็คือหลักๆแล้วเนี่ยแน่นอนว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างมันคือการ transform จากจุด A ไปยังจุด B ใช่ไหมครับ
อือฮึครับ
คืออย่าง SME อย่างตอนนี้อาจจะเหมือนฉันไม่รู้ว่าฉัน จะทำอะไรดี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้จุด
อือฮึ
A ก่อนคือจุดที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นฉันเป็นร้านอาหารในจังหวัดหนึ่งขายอาหารแนวแบบอาหารทั่วไปอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับครับ
อันนี้คือจุด A ส่วน <coughs> จุด B ที่เราต้องการคืออาจจะเป็นเรื่องของการได้ยอดขายมาเพิ่มขึ้น การเป็นร้านที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ ครับ
เราจะหาจุด B ของเราให้เจอ แล้วทีเนี้ยในส่วนของที่จะชวน
อืม กำลังพูดถึงเป้ากำลังพูดถึงเป้าหมายใช่ไหมครับคุณเน็ต
ใช่ครับใช่ก็คือเหมือนสมมติว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นเรื่องการตลาดก็ตาม
อะฮะ ครับ
ก่อนที่จะไปถึงพวก 4P 4E อะไรพวกนี้ครับอาจจะต้องมาวางเป้าของเราให้ชัดก่อน
อือฮึ อื
ครับ
มอืมๆ
อย่าง สมมติว่าเรามีเป้าอยากจะทำการตลาดแล้วทำไปเพื่ออะไร
อืม
ทำไปเพื่ออะไร
อา
เพราะฉะนั้นอาจจะ
อา
หาจุด B ของตัวเองให้เจอ หลังจากที่มีจุด A จุด B แล้วเนี่ย <coughs> จะมี6เรื่องที่อาจจะต้องมาเช็คกันก่อน อย่างเรื่องแรกเนี่ยวันนี้ธุรกิจของคุณนะครับมีกลุ่มเป้าหมายคือใคร อย่างเช่นคุณเจาะกลุ่มเป้าหมายผู้หญิงทั่วไป
อืม
คุณสามารถเฉพาะเจาะจงได้ไหมว่าเป็นผู้หญิงอย่างเช่น ถ้าเป็นทำสกินแคร์ขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะแก้ปัญหาสิวให้ผู้หญิง
ครับ
แน่นอนว่าคู่แข่งเป็นไงฮะเยอะ
อืม
เยอะมากใช่ไหมครับเราอาจจะต้องจำเพาะเจาะจงว่าแบบถ้าเป็น target ที่หนึ่งเราอยากจะเล็งใครไว้ที่แบบสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้แน่นอน
อืม อื มอืมๆๆครับ
อย่างเช่นสมมติว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายแล้วกัน มันก็จะ scope ลงไปว่าแบบสินค้าเราเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาในท้องตลาด
อืมๆเรามีความแตกต่างเบื้องต้นแล้ว
ใช่ใช่ทำให้รู้สึกว่าถ้าเจาะกลุ่มนี้คนผิวแพ้ง่าย ถ้าเกิดเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ยเขาจะหันมามองเราก่อน แต่ถ้าเกิดเราเป็นครีมที่ลดสิวทั่วไป
อืม
เราก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในสินค้าทั่วไปในท้องตลาด
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ครับ
คืออาจจะต้องเล็ง target พี่เกียรติอาจจะลองจินตนาการถึงตัวเป้าลูกดอกครับข้างในสุด10แต้มใช่ไหม
ครับครับ
ในสุด10แต้มคือแบบโอ้โหปาไปเนี่ยโดนแน่ๆได้คะแนนเยอะๆ
อืม
แต่ลองลงมาเป็นอาจจะเป็น8แต้มอย่างเงี้ยครับก็คือแกว่งหน่อยนึงก็ยังคงได้แต้ม
ครับ ครับ เยอะอยู่ครับอืม
ลองลงมาอาจจะได้แค่3แต้มเพราะว่าแบบมันไม่ค่อยตรง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ ต้องรู้ target ของตัวเองก่อน